สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำคอร์นด็อกชีสยืดค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรแป้งต้นตำรับเลยนะคะ กรอบนอกนุ่มใน ทำง่ายมากเลยค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย เริ่มจากนำแป้งขนมปัง 300 กรัมใส่ลงไปในชามผสมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 50 กรัม เกลือป่น ครึ่งช้อนชา ยีสต์ 6 กรัม จากนั้นผสมให้ของแห้งเข้ากันค่ะ พอผสมเข้ากันดีแล้ว เติมน้ำเปล่าลงไป 150 กรัมค่ะ แล้วก็นมจืด 200 กรัม จากนั้นผสมให้เข้ากันค่ะ พอผสมจนเข้ากันดีแล้วเราจะพักแป้ง 1 ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่ให้ยีสต์ทำงาน แล้วแป้งของเราเนี่ยจะฟูเหมือนขนมปังเลยนะคะ ในขณะที่เราพักแป้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมในส่วนของไส้กรอกนะคะ แล้วก็มอสซาเรลล่าชีสนะคะ โดยการหั่นให้เป็นชิ้นพอประมาณนะคะ จะหั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามชอบเลยค่ะ ปุ้ยจะหั่นเป็น 3 ส่วนนะคะ เพื่อที่พอดีกับไม้ค่ะ เวลาเรานำไปทอดเนี่ยก็จะได้พอดีกับกระทะของเรานะคะ พอหั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็นำมาเสียบไม้ค่ะ โดยปุ้ยจะเอาไส้กรอกไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็เอามอสซาเรลล่าชีสไว้ด้านบนนะคะ ชีสเนี่ยปุ้ยซื้อมาจากในแมคโครนะคะ เป็นก้อนใหญ่แล้วก็นำมาตัดค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาคลุกแป้งที่เราหมักไว้ 1 ชั่วโมงนะคะ แป้งเขาก็จะยืดๆแบบนี้เลยนะคะ อันแรกที่ปุ้ยคลุกคือมาม่าดิบนะคะ นำมาทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ตำๆๆให้ละเอียดแล้วก็เอามาคลุกค่ะ เวลาทอดก็จะกรอบดีนะคะ ส่วนอันที่2ก็คือเกล็ดขนมปังค่ะ คลุกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปทอดเลยค่ะ แป้งสูตรนี้สามารถทำขายได้นะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ เสร็จแล้วตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนดีแล้วก็นำลงไปทอดเลยค่ะ เราจะทอดด้วยไฟแรงนะคะ ทอดประมาณ 1-2 นาทีเขาก็จะเหลืองสวยงามแล้วนะคะ เหตุผลที่ต้องทอดไฟแรงเพราะว่าเดี๋ยวชีสด้านในเขาจะแตกออกมานะคะ ถ้าเราทอดนานด้วยทอดด้วยไฟอ่อนเนี่ย ชีสจะเยิ้มออกมาไม่สวยงามนะคะ พอทอดจนกรอบได้ที่แล้วนะคะ เราก็ตักมาพักให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ สำหรับคนที่ชอบทานชีสนะคะ จะไม่ใส่ไส้กรอกหรือว่าปูอัดก็ได้ค่ะ นำชีสมาหั่นให้เป็นแท่งยาวๆนะคะ แล้วก็นำมาเคลือบกับแป้ง จากนั้นนำมาคลุกกับเกล็ดขนมปังนะคะ แล้วก็นำลงไปทอด แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ คอร์นด็อกชีสยืดแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ